อยากดังครับ แต่ช่องผมไม่มีคนดูเลยครับ แล้วก็ไม่มีคนกดใจให้ด้วย ขอบคุณครับ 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 อยากดังครับ แต่ช่องผมไม่มีคนดูเลยครับ แล้วก็ไม่